รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ 50 Masters นะคะ วันนี้อยู่กับกวางอรการจิวเกียรตินะคะ รายการนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับ Master อันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะ ซึ่งแต่ละท่านนะคะก็จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ทั้งการทำงาน แนวทาง วิธีคิด รวมทั้งปรัชญาในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ วันนี้เราจะว่ากันด้วยแวดวงธุรกิจพลังงานที่เป็นเจ้าใหญ่ในตลาดเลยนะคะ Master ของเราในวันนี้ คุณสมโภชน์ อาหุนัย CEO ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือว่า EA ค่ะ ผู้นำด้านพลังงานหมุนเวียน พลังงานทางเลือก เมื่อปี 2561 เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติไทย ภายใต้แบรนด์ My Mobility หลังจากนี้ยังขยายธุรกิจครอบคลุมด้านยานยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจรหรือ One Stop Service นอกจากธุรกิจที่มุ่งให้ความสำคัญด้านพลังงานที่รักษาสิ่งแวดล้อม โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้ว นี่คือผู้บริหารที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างมากมาย Master ของเราในวันนี้ค่ะ คุณสมโภชน์ อาหุนัย CEO บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ EA ค่ะ และตอนนี้กวางอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษแล้วนะคะ คุณสมโภชน์ อาหุนัย ท่านเป็น CEO ของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือว่า EA ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมโภชน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณสมโภชน์อยากให้คุณสมโภชน์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่า EA เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าคือในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าเผื่อให้คนทั่วไปได้รู้จัก EA มากขึ้นอีกสักนิดนึงค่ะ
EA เนี่ย เริ่มจากการเป็นบริษัท ทำพลังงานนะครับ
ค่ะ
โดยเราเน้นเรื่องพลังงานทดแทนเป็นหลักนะครับ พลังงานทดแทนที่เราเข้าไปเนี่ยก็มีตั้งแต่เริ่มจากไบโอดีเซลนะครับ โดยการเอาปาล์มเนี่ยมาแปลงเป็นไบโอดีเซล
ค่ะ
แล้วก็เอาไปผสมเข้ากับน้ำมันดีเซล ซึ่งกลายเป็นน้ำมันที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน
อืม
แล้วก็มีธุรกิจอื่นที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดตัวอื่นๆ อย่างเช่นโซลาร์ฟาร์มก็คือพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
wind farm ก็คือพลังงานลม แล้วเราก็ก้าวข้าม เราก็มาเน้นเรื่องนวัตกรรมนะครับ ในการที่จะ นำพลังงานสะอาดเนี่ยคือเราเชื่อว่า สุดท้ายโลกเราเนี่ยมันต้องไปทางนี้แหละเราต้องไปทางด้านพลังงานสะอาดเราก็เลยเข้ามาทำเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับก็คือแบตเตอรี่
อืม
นะครับก็แบตเตอรี่ลิเธียมซึ่งจะเป็นหัวใจหลักในการเปลี่ยนจากฟอสซิลมาเป็นพลังงานสะอาด
อืม ค่ะ
เราก็มีโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเป็น gigafactory โรงแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วเราก็ทำเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้ในการ ทำแอปพลิเคชันต่างๆนะครับหลักๆก็คือเราไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์นะครับไฟฟ้าที่เป็นเชิงพาณิชย์
อืม ค่ะ
เราก็เลยไปตั้งโรงงานตอนนี้เราก็จะเป็นบริษัทแรกที่มีแบรนด์สัญชาติไทยคือรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตโดยคนไทยและเป็นแบรนด์คนไทย
อื
นะครับ
ม
บริษัทเราเองเนี่ยเวลาเราพูดว่าเราทำนู่นทำนี่เนี่ย สิ่งที่เราแตกต่างคนอื่นก็คือเราเนี่ย เราเน้นนวัตกรรมก็คือเราเน้นที่จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเรา มีการทำวิจัย จดสิทธิบัตร
โอ
นะครับ
้
นะฮะเพราะฉะนั้น EA เนี่ยในยุคนี้ในยุคที่ผ่านมา 4-5 ปีหลังๆเนี่ยบริษัทเนี่ยมัน15 ปีละปีนี้น่าจะปีที่15ก็จะเป็นยุคที่เปลี่ยนจาก
ค่ะ
บริษัทที่เน้นการผลิตยุทธศาสตร์มาเป็นการผลิตแล้วก็เชิงยุทธศาสตร์แล้วก็มีการเอานวัตกรรมเนี่ยเข้ามาใช้เพราะเราเชื่อว่า
อืม
ถ้าบริษัทจะไปอีกขั้นหนึ่งหรือประเทศไทยเนี่ยในอนาคตที่ต้องการที่จะหลุดจากสังคมรายได้ปานกลางเนี่ย ถ้าเราไม่มีแบรนด์ของตัวเราเองเราไม่มีนวัตกรรมของตัวเราเองเนี่ย
อืม
เราไม่มีทางที่จะทำเงินได้มากกว่านี้
ค่ะ
ทำให้เกิดผลผลิตได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องโฟกัส นะครับในเรื่องนวัตกรรมซึ่ง
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยเกิดจากนวัตกรรมที่เราไปจดสิทธิบัตรทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ซึ่งต้องย้ำว่ายานยนต์ไฟฟ้านี่คือสัญชาติของคนไทยเจ้าแรกเลยใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเราจะว่ากันในเรื่องของ
สัญชาติไทย ใช่ ครับ
part ธุรกิจแบบเต็มๆนะคะคุณสมโภชน์ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นขอถามในส่วนตัวของคุณสมโภชน์หน่อยค่ะก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในแวดวงพลังงานเนี่ยค่ะคุณสมโภชน์ทำอะไรมาก่อนคะ
โอ้ผมทำมาหลายอย่างชีวิตผมอะ
<chuckles>
คือชีวิตผมแปลกถ้าตอนเด็กๆเลยเนี่ย ผมเรียนไปผมก็เริ่มไปทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ
อืม
พอจบมาปั๊บผมก็ไปอยู่ในวงการการเงิน นะครับ
อืม
ก็เริ่มจากการเป็นนักวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับชีวิตก็เปลี่ยนจากนักวิเคราะห์มากลายเป็นผู้บริหาร มาด้านเซลล์ก็มาอยู่ด้านสถาบันสุดท้ายก็มาเป็น ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทหลักทรัพย์
ก็ดูคนละทางเหมือนกันนะคะอืม
คนละทางเพราะว่า background ผมก่อน background ผมเนี่ยคือผมจบวิศวะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
background ผมคือวิศวะ
อืม
เสร็จแล้วผมก็ไปเรียนต่อทางด้านการเงินพอจบมาจากปริญญาโทเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ไปทำการเงิน
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยอย่างผมไปทำการวิเคราะห์ทำอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ใช้พื้นฐานของวิศวะนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราจะไปวิเคราะห์เราก็ต้องดูการเงินเราก็ต้องดูเทคนิคดูเทคโนโลยีเขา มันก็ต้องเอาความรู้พื้นฐานที่เรามีมาใช้ในการวิเคราะห์ด้วยเหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ออกมาเป็นนักลงทุนเอาเงินตัวเราเองไปลงทุนโดยใช้
อืม อืม
skill ตัวเราคือการวิเคราะห์ของตัวเรา
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเข้ามาเป็นนักอุตสาหกรรม นะครับแล้วอุตสาหกรรมก็คือบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นี่แหละ
อืม
กลับมาใช้วิชาดั้งเดิมคือวิศวกรรม
ค่ะ
นะครับก็เข้ามาทำโรงงานน้ำมันปาล์มมาทำไบโอดีเซลแล้วก็มาถึงปัจจุบันนะฮะก็คือทำนู่นทำนี่มาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรื่องของการวิเคราะห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้นำมาใช้กับทาง EA เยอะไหมคะ
จริงๆเนี่ยจุดเนี้ยผมเรียนเลยว่าจริงๆเป็น key strength ของผมอะ
อ๋อ
ครับเพราะว่าการเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยหรือเราจะเข้าไปทำในธุรกิจใหม่ เราก็ต้องวิเคราะห์
ค่ะ
ว่าธุรกิจนี้ดีไม่ดีเพราะอะไร
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานของการวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่ ผมเชื่อว่ามันเป็น basic ที่เป็น skill ของผมเลยอะมันเลยทำให้ผมไปวิเคราะห์ว่าธุรกิจนี้น่าไปทำ
อ
ธุรกิจนี้ไม่น่าทำ
ืม
แล้วก็ไอ้พื้นฐานที่ผมเป็นวิศวกรรมเนี่ยมันทำให้ผมอะเข้าใจลงไปลึกกว่าคนอื่นงั้นเนี่ยมันเป็น combination ที่ดีมากคือ
อืม
คนที่รู้การเงินแล้วก็รู้วิศวกรรม
อืม
มันเลยทำให้เราทำอะไรในสิ่งที่แตกต่างคนอื่นได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำลงไปในรายละเอียด ถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องทำให้ได้ก่อนคนอื่นถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้บางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้อย่างนั้นแหละเราถึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องทำให้ได้ก่อนคนอื่นถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้บางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้อย่างนั้นแหละเราถึงจะประสบความสำเร็จ
เกี่ยวไหมคะจากการวิเคราะห์จากการที่เราประยุกต์ต่างๆทำให้ EA เนี่ยจากเรื่องของพลังงานทดแทน แล้วมาจับเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
วันแรกที่เราเข้ามาทำบริษัทพลังงานทดแทนคือทำไบโอดีเซลเนี่ย มันก็เกิดจากการที่เราวิเคราะห์ว่าวันนั้นน้ำมันปาล์มมันล้น
อืม
นะครับแล้วรัฐบาลเองเนี่ยเริ่มจะมีนโยบายที่จะต้องแก้ไขเรื่องการน้ำมันปาล์มล้นโดยการที่จะผลิตไบโอดีเซลส่งเสริมอย่างจริงจัง
อืม
พอเราทำไบโอดีเซลไปสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็ไปวิเคราะห์ต่อว่าสมัยนั้นเนี่ยมันมีการส่งเสริมเรื่องการทำโซลาร์ฟาร์มแต่มันไม่มีใครไปขอเลยนะฮะผมก็ไปวิเคราะห์ภาพที่มันกว้างกว่านั้นผมก็เลยไปเห็นว่าวันนี้มันแพงแต่อีก 3-4 ปีมันจะถูก
อืม
มันก็เลยทำให้เราเข้าไปในธุรกิจนี้เพราะว่า
อ๋อ
เรารู้แล้วว่าการลงทุนจริงๆจะถูกกว่านี้แต่เราได้ราคานี้เพราะฉะนั้น
อืม
return มันจะได้ก็เลยทำให้เราเข้าไป
อืม
เรามาทำแบตเตอรี่ นะครับเราก็รู้แล้วว่าพลังงานทดแทนเนี่ยมันไปไปมาๆแสงแดดมาก็มีไฟ
ค่ะ
ลมมาก็มีไฟ
อืม
แต่มันเก็บไม่ได้นะเราต้องเก็บให้ได้เราก็ไปศึกษาเรื่องแบตเตอรี่
ค่ะ
รถก็เหมือนกัน เราก็มองว่ารถไฟฟ้ามาแน่ใครก็รู้ ถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องทำให้ได้ก่อนคนอื่นถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้บางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้อย่างนั้นแหละเราถึงจะประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ
ถ้าเราทำในสิ่งที่ ทุกคนทำได้ และเสร็จในเวลาที่พร้อมๆกันเนี่ย การแข่งขันก็จะมา
อืม
งั้นเราก็อาจจะไม่ได้เค้กก้อนนี้ก็ได้
จังหวะต้องต่างด้วยต้องดีด้วยค่ะ
จังหวะสำคัญ แล้วก็ถ้าเราทำอย่างเงี้ยให้มันมีระบบ มันก็จะเกิดนวัตกรรม
อืม
แล้วก็เราก็จะสร้างผลงานในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ก่อนคนอื่น อันเนี้ยมันเป็น
ค่ะ
key ผมเลยบอกว่า
ค่ะ
key success factor ของผมเนี่ยเกิดจากการวิเคราะห์
ค่ะทีนี้ขอถามในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ
เห็นว่าทางนี้คือทำแบบครบวงจรด้วยให้คุณสมโภชน์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าครบวงจรนี่คือมีอะไรบ้างคะ
ถ้ารถเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเริ่มตั้งแต่มีแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
อืม
เราก็ทำแบตเตอรี่เอง
ค่ะ
เราก็เริ่มตั้งแต่แบบ พูดง่ายๆว่าแทนที่เราจะไปซื้อตัวโครงรถมาเนี่ย
อืม
เราก็ไปซื้อคอย เหล็กที่เป็นม้วนๆมา เริ่มตั้งแต่เรามาตัดเหล็ก
อืม โอ
มาขึ้นรู้ปเหล็ก
ค่ะ
นะครับ มาขึ้นโครงรถ
อืม
พ่นสี นะครับ
ค่ะ
ประกอบเอาแบตเตอรี่ใส่ พูดง่ายๆว่าเริ่มตั้งแต่0 ถึง 100ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ทุกชิ้นส่วน ของรถยนต์
เรียกว่าเราทำส่วนใหญ่แล้วกัน แล้วก็ชิ้นอย่างเช่นยางเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำ
ค่ะ
แต่เราก็ซื้อยางจากบริษัทผลิตในประเทศไทย
ค่ะ อืม
งั้นพูดง่ายๆว่ารถคันนี้ จะมี local content
ค่ะอืมอืม
สูงมาก ก็หมายความว่าอะไร เป็นรถที่ประกอบแล้วเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์ก็คือบริษัทไทยๆที่อยู่ในประเทศนี่แหละ
ไทยทำไทยใช้
ครับ
เอ๊ะคำนี้คุ้นมากเลย
แล้วก็ไทยเจริญ
ไทยเจริญด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ทีนี้พอพูดถึงยานยนต์ไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งที่พอพูดรถยนต์ไฟฟ้า EV ปุ๊บคนจะนึกถึงอย่างแรกเลยเหมือนกันก็คือเรื่องของสถานีชาร์จค่ะคุณสมโภชน์ทางนี้ก็คือทำด้วย
ใช่ ใช่เราเป็นคนแรกๆเราผมว่าเราน่าจะเป็นคนแรกเลยที่บุกเรื่อง สถานีชาร์จนะฮะ ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
เราทำมาได้สัก 4 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับวันนั้นเองเนี่ยทุกคนเนี่ยผมจำได้เลยว่าไม่มีใครเชื่อเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมาเร็ว
อืม รู้ว่าจะมาแต่ไม่คิดว่าจะ
ใช่
เร็วขนาดนี้
อย่างที่ผมบอกฮะคนที่จะได้โอกาสก็คือคนที่ทำก่อน
ค่ะ
อุตสาหกรรมที่มันเกิดในบ้านเราที่มันเร็วขึ้นเนี่ย คนที่เป็น catalyst ก็คือ EA นี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์
อืม ค่ะ
เพราะว่าพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยลงไประดมติด สถานีชาร์จ
อืม
นะครับในกรุงเทพก็ดีในปริมณฑลก็ดีและในหัวเมืองใหญ่ๆ พอเราไปติดเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดกระแสถูกไหมฮะ
อืม
มันทำให้เกิดกระแสรถยนต์แล้วก็เราเองก็เข้าไปเริ่มทำรถยนต์ด้วย
อย่างเรื่องสถานีชาร์จตอนนี้ความเชื่อมั่นของคนคือเขาเชื่อมั่นมากกว่าเดิมแค่ไหนคะคุณสมโภชน์
ผมคิดว่านะฮะอันนี้ผมเรียนตรงๆผมยังเชื่อว่ามันดีขึ้นทำให้คนรู้สึกว่าหันมามองว่ารถไฟฟ้าน่าสนใจ
ค่ะ อืม
แต่ผมว่าในใจลึกๆจริงๆเนี่ย คนก็ยังห่วงอยู่ดี ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะมีที่เติมไฟไหม
อืม อืม
จะเติมได้เร็วแค่ไหน
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นความรู้สึกกังวลของคนที่ยังไม่เคยมี
ยังไม่ได้ใช้เหรอคะอืม
ยังไม่ได้ใช้ยังไม่มี experience กับมัน
ค่ะ
เรากลัวว่าเราจะชาร์จรถเนี่ยเราไม่มีที่ชาร์จหรือชาร์จนาน
อืมค่ะ
แต่จริงๆอ่ะคนส่วนใหญ่อย่างพฤติกรรมทุกวันเนี่ยเราก็ขับรถวันหนึ่งไม่เกิน100กิโลอ่ะ
ค่ะ
ผมกลับบ้านเนี่ย ก่อนนอนผมก็เสียบปลั๊กไว้
อืม
ตื่นมามันก็เต็มละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความรู้สึกว่าจะต้องไปหาที่ชาร์จที่ไหนเนี่ยจริงๆมันไม่มี
อืม
ยกเว้นเวลาเราขับไกลๆอย่างเช่น
ค่ะเดินทาง
อย่างนั้นเนี่ยเดินทางระหว่างเมืองเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่า จะไปถึงไหมสมมติเราจะไปพัทยาจะไปถึงไหม
ค่ะ
หรือถ้าแวะระหว่างทางจะมีที่ชาร์จไหม
อืม
งั้นถ้าเกิดคนเริ่มมี
อืม
experience มากขึ้นว่าชาร์จที่บ้านได้
อืม
ไปชาร์จที่ทำงานได้
ค่ะ
ไปกินข้าวร้านอาหารชาร์จได้ นะฮะ โอเคถ้าวิ่งระหว่างเมืองอาจจะต้องชาร์จที่ปั๊ม
ค่ะ
ผมว่า พฤติกรรมก็จะเปลี่ยน
อืม
นะครับแล้วเขาก็จะเริ่มรู้สึกมากขึ้นว่าอ๋อจริงๆขับรถไฟฟ้าเนี่ย มันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
ค่ะคุณสมโภชน์มองว่า จะอีกนานแค่ไหนที่เราอยู่บนท้องถนนหันซ้ายหันขวาก็เป็น EV
มันจะมีรถอยู่2ประเภทหลักๆนะฮะ
ค่ะ
รถอันนึงก็คือรถส่วนบุคคล กับอีกส่วนหนึ่งคือรถเชิงพาณิชย์
ค่ะ
รถส่วนบุคคลเนี่ย มันขึ้นอยู่กับกระแส ความรู้สึก
อืม
ซึ่งวันนี้มันเริ่มมาแล้วแล้วก็ราคาก็เริ่มได้แล้วผมว่ารถพวกนี้ผมว่าไม่เกิน5ปีนะ
มาแล้ว ค่ะ
แต่ถ้ามอง รถยนต์เชิงพาณิชย์
ค่ะ
กลุ่มนี้จะเกิดก่อน
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยโดยธรรมชาติของมันเนี่ย ราคารถมันจะแพงกว่ารถน้ำมัน
ค่ะ
เพราะแบตเตอรี่มันแพง
อืม
นะ แต่มันจะไป save อะไรมันจะไปประหยัดตรงไหนมันไปประหยัดตอนเราขับ เพราะน้ำมันมันแพงแต่ไฟืฟ้ามันถูก
อืม อ ม อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ขับเยอะๆก็จะ save เยอะ
ค่ะ
นะจ่ายแพงก่อน แล้วใครขับเยอะก็จะ
อืม
save เยอะก็จะคุ้มทุนเร็วกว่า
ค่ะ
รถประเภทนี้ผมเชื่อว่าจะมาเร็วแล้วก็เป็น segment ที่พลังงานบริสุทธิ์คือ EA เนี่ย โฟกัส
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่า segment เนี่ยน่าสนใจ
อืมนี่เป็นเรื่องการลงทุนเลยนะคะที่มันจะคุ้มทุนมากใน
ฮะ ใช่
long term นะคะ
ถูก ถูก
ทีนี้อย่างเรื่องของสถานีชาร์จขอกลับมาอีกนิดนึงนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าโอเคเราวิ่งในกรุงเทพยังไงตัวชาร์จชาร์จที่บ้านได้อยู่แล้วสมมติถ้าเราวิ่งออกต่างจังหวัดความถี่ของตัวสถานีชาร์จมันต้องมีเยอะแค่ไหนคะคุณสมโภชน์
ครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงสถานีชาร์จเนี่ย เรามองอย่างนี้นะฮะ รถคันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเติมพลังงานเข้าไปแล้วเนี่ยมันต้องวิ่งได้อยู่แล้ว 200-300 กิโล
ค่ะ
ปกติเนี่ยเหมือนน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่แล้วเราจะรู้สึกว่าเรารู้สึกเดือดร้อนแล้ว
ไฟมันส้มขึ้น <laughs> เดือดร้อน
ใช่ไหมฮะถ้าไฟส้มขึ้นเราก็มองหาปั๊มถูกไหมฮะเหมือนกันแบตเตอรี่เหมือนกันผมคิดว่าถ้าเหลือสัก
หาปั๊มล่ะ ค่ะ
20% 25% เนี่ย ทุกคนก็เริ่มรู้สึกแล้ว
อืม
ว่าอันตราย
ค่ะ
งั้น 25% ของ200กิโลคืออะไร50กิโล
อืม
ผมกำลังบอกว่า ถ้าเรามีปั๊มที่สามารถจะเติมพลังงานได้ภายใน50กิโลเนี่ย
อืม
สมมุติว่า2จุดห่างกัน50กิโลเราอยู่ตรงกลางเนี่ยคือ25โล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเห็นว่าเราเริ่มไฟแดงเนี่ย
อืม
แล้วเราวิ่งไปอีก25โลเจอเนี่ย ผมว่าทุกคนก็จะรู้สึกดี
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะ ทีนี้มาดูประเทศไทย เชียงรายถึงสุไหงโกลกไม่เกิน 2,000 กิโล 2,000 กิโลเนี่ย ถ้าเราบอกว่าจะติดทุกๆ50กิโลเอา 2,000 หารด้วย50มันแค่40เองนะ
40อืม
40 จุดจากเหนือถึงใต้
อืมอืม
80สถานีเอง
อืม
ไอ้ที่เราบอกว่าเราไม่มีสถานีชาร์จเพียงพอเนี่ยถ้าเราวางแผนดีๆนะ
อืม ค่ะ
ว่าถนนหลักควรจะมีกี่จุดถนนรองควรจะมีกี่จุด
ค่ะ
ผมบอกว่าให้ผมคิดน่ะ
อืม
เอาจุดใหญ่ๆเนี่ยไม่น่าเกิน
อืม
2,000 เนี่ยคนจะรู้สึกดีละ
ค่ะ อืม
ที่เหลือ ไปติดที่บ้านให้เขาเยอะๆหน่อย
ค่ะ
ติดที่ออฟฟิศเยอะๆหน่อยติดที่ห้างสรรพสินค้าที่ที่เขาจะไปฮะถ้าวิ่งไปบนถนนทางไกลทุกๆ50กิโลมีผมว่าจบแล้วนะ
อืมอืมก็จริง
ขอให้มันมีเพียงพอก็จบละ
ค่ะ เห็นว่าจุดแข็งของ EA ก็คือว่าชาร์จเร็วด้วยเหรอคะ
ใช่
กี่นาทีคะ
15-20 นาที อันนี้เป็นสิทธิบัตรอย่างที่ผมบอกมันเป็นนวัตกรรม
อืม อ๋ออันนี้ก็จดด้วยเหรอคะอืม
จดครับจดครับ คือผมกำลังจะบอกว่า เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราวิเคราะห์กัน
อืม
ว่าปัญหาคืออะไร
ค่ะ
ทำไมรถเชิงพาณิชย์เนี่ยคนไม่ค่อยเน้น เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ารถเชิงพาณิชย์เนี่ย มันต้องใส่แบตเยอะ
ค่ะ
และปัญหาของใส่แบตเยอะก็คือถ้าชาร์จช้าเนี่ยรถเชิงพาณิชย์เขาไม่อยากรอถูกไหมฮะว่า
อืมค่ะ
ถ้ารถคันหนึ่งเนี่ยไปนั่งชาร์จทีชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงล้อเขาไม่หมุนเขาก็ไม่มีรายได้
อืม
เขาก็อยากจะชาร์จให้เร็ว ทำไมต้อง 15-20 นาที
อืม
เพราะ 15-20 นาทีเนี่ยมันพอๆกับรถใหญ่เนี่ยชาร์จ NGV
อื
คุณเติมแก๊สคุณก็ 15-20 นาที
ม ก็เวลานี้อืม
ถ้าคุณเติมไฟฟ้า 15-20 นาทีเขารู้สึกโอเคแน่นอน
ค่ะ ก็เท่าเดิม
ถูกไหมฮะ
อืม
งั้น คีย์หลักก็คือทำยังไงให้รถเชิงพาณิชย์เนี่ยชาร์จให้เร็วให้ได้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ เราก็ต้องไปนั่งศึกษาการที่จะทำให้รถชาร์จเร็วได้ก็คือ ต้องมีแบตพิเศษ
อืม
ตัวรถต้องโดนออกแบบพิเศษ แล้วสถานีชาร์จก็ต้องมีอุปกรณ์พิเศษ
อืม
3 อย่างอยู่ด้วยกันถึงจะชาร์จเร็วได้
อืม
EA ถึงไปทำ3อย่างนี้ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปจดสิทธิบัตร
สิทธิบัตรเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โหโอ้น่าสนใจมากนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นตลาดที่น่าสนใจมากฮะคือเรือไฟฟ้าที่เราวิ่งอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยอันนั้นนะแบตมากกว่ารถหัวลากเนี่ย
อืม
3-4 เท่า
โอ้
ผมก็ชาร์จ 15-20 นาทีเหมือนกัน
อ๋อก็15 นาทีเหมือนกัน
นี่คือการโชว์ไงฮะเป็นการแสดงให้เห็นว่า
ค่ะ อืม
เทคโนโลยีเนี่ย มันทำได้จริงๆนั้นถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะ break through ทำให้คนเนี่ยอยากใช้
อืม ค่ะ
รถเชิงพาณิชย์ก็จะเกิด
ค่ะ
คนที่มาเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าเขาเห็นว่าวิสัยทัศน์เขาคืออะไร เขาอ่านเกมออก เขาคิดได้ว่าเขาจะต้องตัดสินใจยังไง แล้วเขากล้าลงไปทำ แล้วเขาสามารถที่จะไปทำให้คนเนี่ยทุกคนร่วมมือกันได้
อืม
องค์กรเปลี่ยน
ค่ะ
ประสบการณ์ของคนคนนั้น character ของคนคนนั้น ถ้าเขามีประสบการณ์เขาจะมองออกว่า โอกาสมันอยู่แถวไหน
โอ้โหฟังเรื่องรถ EV เรื่องรถไฟฟ้าทั้งเชิงพาณิชย์ทั้งแบบบุคคลเนี่ยมาเยอะมากนะคะคุณสมโภชน์แอบสงสัยนิดนึงว่า ถ้าใน อีก5ปีคุณสมโภชน์คิดว่าคนจะใช้เยอะละรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะรถเก่าจะไปอยู่ตรงไหนคะคุณสมโภชน์
ผมกำลังจะตอบว่า ถ้าเราปรับตัวได้เร็วเนี่ย
อืม
ประเทศเหล่านี้ที่รอบๆเราเนี่ย
ค่ะ
ที่เขายังไม่ได้พร้อมเนี่ย เขาไม่ได้มีทางเลือกเหมือนเรา
อืม
เขาก็ยังต้องใช้รถน้ำมันถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ re-export
อืม
รถเก่าหรือ retrofit รถพวกนี้ไปประเทศเพื่อนบ้านงั้นเราก็ไม่เดือดร้อน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราทำในเวลาที่เปลี่ยนไปเนี่ย ประเทศเขาพร้อมหมดคราวนี้เหนื่อยละรถพวกนี้ไม่รู้จะไปไหนคำถามนี้จะเป็นคำถามที่ต้องถาม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้เราเดินได้เร็วเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีประเด็น
ทีนี้อยากจะถามคุณสมโภชน์ในมุม วิธีคิดของคุณสมโภชน์บ้างดีกว่าเพราะว่าโอ้ฟังมานี่คือชื่นชมมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากถามว่าในมุมของคุณสมโภชน์เองเนี่ยค่ะ การที่เราจะเป็นผู้นำองค์กรนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องอะไรคะ
ผมว่าทุกคนก็คงพูดคำเดียวกันมั้งว่า leader มันก็ต้องมี leadership มันต้องมีวิสัยทัศน์
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะว่าผู้นำเป็นคนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วต้องนำพาให้องค์กรเนี่ยไปข้างหน้าให้ประสบความสำเร็จ นั้นมันก็ต้องเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์แล้วก็ identify ออกมาว่า opportunity คือโอกาสมันอยู่ที่ไหนความเสี่ยงมันอยู่ที่ไหน
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นคนคิดภาพออกมาว่าอ่ะโอเคนี่คือ จากวิสัยทัศน์เนี่ยจะกลายเป็น mission ขององค์กรได้ยังไง
อืม
นะครับแล้วก็ต้องกล้าตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมี ความสามารถในการ manage นะครับเพราะว่าการทำองค์กรเนี่ยมันไม่ใช่คนเดียว one man show มันทำไม่ได้หรอก
อืม
โครงการใหญ่ๆยิ่งซับซ้อนมากๆเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องใช้คนเยอะๆ
ค่ะ
แล้วคนที่มีความรู้มากมาย จะทำไงให้คนพวกนี้ทำงานร่วมกัน
อืม
อันนี้ก็ยาก
ค่ะ
งั้นผู้นำองค์กรเนี่ย มีความสำคัญ คนที่มาเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าเขาเห็นว่าวิสัยทัศน์เขาคืออะไร
อืม
เขาอ่านเกมออกเขาคิดได้ว่าเขาจะต้องตัดสินใจยังไงแล้วเขากล้าลงไปทำ แล้วเขาสามารถที่จะไปทำให้คนเนี่ยทุกคนร่วมมือกันได้
อืม
องค์กรเปลี่ยน
ถ้างั้นคุณสมโภชน์ว่า skill ที่ ต้องใช้มากๆเลยที่ผู้นำแบบต้องมีมากๆเลยเนี่ยเรื่องอะไรคะ
ถ้าถามผมเนี่ยนะผมว่ากึ๋น
อ
ถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆนะมันคือกึ๋น
ืม ค่ะ อืม
กึ๋นมันก็คือ ประสบการณ์ของคนคนนั้น
ค่ะ
character ของคนคนนั้น แล้วเขามองถ้าเขามีประสบการณ์เขาจะมองออกว่า โอกาสมันอยู่แถวไหน
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเกิดเขามีleadership เขาจะกล้าตัดสินใจคือ
อืม
ทำอะไรใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละ
อืม
สิ่งเหล่านี้ฮะมันเป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่จะทำให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้นำอยู่ดี
ค่ะ
ถ้าผู้นำแข็งแรงใช่ไหมฮะก็จะคุมเกมอยู่
ค่ะ อืม
พอคุมเกมอยู่ มันเกิด unity ขึ้น และกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ควรตัดสินใจและคิดว่าตัวเองมีความสามารถมีกึ๋นนะที่ว่า เรื่องนี้ถ้าผมทำผ่าน
ค่ะ
แล้วก็ลงไปทำ
อืม
บริษัทนั้นก็จะ โตขึ้นไปโตขึ้นไป
อืม ค่ะ
ครับ
สั้นๆ skill ก็คือมีกลิ่นหรือเปล่า
มีกึ๋น
<laughs> สุดท้ายค่ะอยากถามเป้าหมายของคุณสมโภชน์เองนะคะว่าวางเป้าหมายในการทำงานของตัวเองไว้เป็นยังไงบ้างคะ
คือผมคิดว่าผมโชคดีเกิดมาในยุคที่ประเทศไทยเนี่ย เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้สะสมประสบการณ์ นะฮะเห็นอะไรมาเยอะได้ลงไปทำแต่เด็กรุ่นใหม่ๆอ่ะ เขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนผมอ่ะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบ investment มันไหลมาที่เมืองไทยหมด
อืม
เทคโนโลยีมา know how มาเราได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
โกของผมจริงก็คือว่า ทำไงให้ประเทศไทยล่ะเราเดินไปข้างหน้าแล้วเราเจริญต่อเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าเราจะเข้าสู่ aging society แล้วก็ประเทศเราก็จะไม่หลุดจากไอ้ middle income trap งั้น ถ้าผมสามารถจะเอา knowledge ที่ผมมีเนี่ยความรู้ความสามารถผมเนี่ย มาส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไป เอาโอกาสที่ผมได้รับมาจากคนอื่นเนี่ยมาส่งต่อให้รุ่นต่อไป แล้วเน้นนะฮะ Thailand First ก็คือ
อืม
ทำยังไงให้คนไทยได้ประโยชน์สูงสุดจากการเปลี่ยนแปลง
อืม
ไม่ใช่ได้แค่ เศษเสี้ยวของการเปลี่ยนแปลง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย ผมถือว่าผม บรรลุ mission ของผม
อืม
แล้วก็จะบรรลุคำว่า บริษัทที่ชื่อว่า Energy Absolute ที่เราคิดว่า
อืม
ความบริสุทธิ์ที่มีพลังที่ทำให้มันเกิดสิ่งดีๆให้กับสังคมและก็ประเทศที่มันเกิดได้
ค่ะ
ถ้าทำได้อย่างเงี้ยผมนอนตาหลับ
อื
ครับ
มค่ะเป็นโกของชีวิตเลยนะคะแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
สุดท้ายท้ายสุดจริงๆอยากให้คุณสมโภชน์ช่วยอวยพรเนชั่นหน่อยค่ะในโอกาสที่เราครบรอบ50ปีค่ะ
ก็ในโอกาสที่เนชั่นครบรอบ50ปีนะครับก็ ขอแสดงความยินดีก่อนกับ เนชั่นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น สถาบันทางด้านสื่อ ที่อยู่คู่กับเมืองไทยมานาน แล้วก็เป็นสื่อที่ได้รับความเชื่อถือจาก ประชาชนนะครับ ก็อยากให้ เนชั่นเนี่ย อยู่ในสถานะนี้มีความ มั่นคง นะครับแล้วก็เป็นที่รักแล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนเพราะว่าสื่อเองเนี่ย ก็เป็นทูตัวหนึ่งในการ balance สังคม นะถ้าเกิดเนชั่นสามารถทำตรงนี้ได้สามารถจะสื่อเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดความโปร่งใส เกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ทางที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคม ผมคิดว่า เนชั่นก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปมากๆยิ่งขึ้นซึ่งผมเชื่อว่าเนชั่นทำได้นะครับด้วยคุณภาพของคนที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ก็ขอแสดงความยินดีนะครับที่ครบรอบ50ปีแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของสถาบันของสื่อ ที่ควรจะดำรงต่อไปในประเทศไทยต่อไปครับ
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะคุณสมโภชน์ที่ให้เกียรติกับรายการเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังข้อมูลดีๆในแวดวงธุรกิจพลังงานไปแล้วจากคุณสมโภชน์นะคะส่วนตัวของกวางนะคะฟังแล้วรู้สึกอยากจะใช้รถ EV รถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาทันทีเลยค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับรายการ 50 Masters ได้นะคะเป็นประจำทุกวันเสาร์ตอน 9:30 น.ทางช่อง Nation TV 22 นะคะส่วนสัปดาห์หน้า Master ของเราจะเป็นใครให้รอติดตามกันค่ะวันนี้กวางลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ